โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้อิโมจิเคลื่อนไหวโดยที่เราไม่ต้องใช้ Nitro เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปเชิญบอทที่ชื่อว่า NQN มานะครับ เป็นบอทตัวนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บอทไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ให้ทุกคนเชิญเข้า Discord เราเลยนะ พอเชิญเข้า Discord แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้คำสั่งกันเลยนะครับก็ก่อนไปใช้คำสั่งนะเดี๋ยวผมขอบอกก่อนครับว่าบอทตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เฉพาะแอดมินนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคำสั่งมันค่อนข้างรกนะครับ ถ้าเราไปใช้ในห้องแชทพูดคุยแบบธรรมดาปกติเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบช่องแชทเรามันดูรกนะโอเค ก็ประมาณนี้นะ หลังจากที่เราเชิญบอทแล้วก็ให้ยศบอทให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันก่อนเลยนะครับอ้อผมลืมไปให้ทุกคนมาตรงดิสก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ มาบทบาทนะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลย แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมานะครับ ประมาณไหนนะกลางๆประมาณนี้นะครับผม มาตรงคำว่าใช้อีโมจิจากภายนอกให้ทุกคนติ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บอทเราสามารถใช้อีโมจิได้นะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยนะสำหรับใครที่อยากรู้คำสั่งของบอทนะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ help ไปเลยนะครับผมประมาณนี้ ก็จะมีคำสั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะสอนแค่อีโมจินะแบบคร่าวๆแบบง่ายๆเลย โอเค ก็อันนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้วนะ เพราะว่าผมเขียนคำสั่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเคมาคำสั่งการใช้อีโมจินะครับผม โอเค เป็นคำสั่งที่2นะครับ ก็คือ pack search นะ กดก๊อปมาแล้วก็วางไปเลยปึ๊บ เดี๋ยวคำสั่งทุกอย่างเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ล่างคลิปนะ โอเค เห็นไหมเวลาเราเขียน pack search นะครับ ก็จะมีอีโมจิต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกเต็มเลยนะ ก็อาจจะมีบางแพ็คที่ใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้างนะ มันจะมีบางแพ็คที่อาจจะใช้ไม่ได้นะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาแพ็คไหนมันมีถึง10,000แพ็คอ่ะ ก็กดซ้ายกดขวา <laughs> เลือกไปเรื่อยๆนะผมเอาแพ็คนี้แล้วกันก็กดจอยแพ็คไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ก็จะขึ้นอีโมจิต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ คือเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือเราสามารถใช้ได้เลยนะผมจะใช้อะไรใช้ไฟนะ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ก็คือดิสเนี่ยผมไม่มี Nitro นะ คือแบบเป็นดิสปกติเลยนะ ดูนะครับว่าผมจะสามารถใช้อีโมจิเคลื่อนไหวได้หรือเปล่า ผมจะใช้เป็นอีโมจิไฟนะก๊อปชื่อมันมานะครับ เวลาใช้นะก๊อปชื่อปุ๊บ จะพิมพ์อะไรก็ได้แบบเทจัดเดี๋ยว ปุ๊บแล้วก็กดวางนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมทุกคนก็คือสามารถใช้อิโมจิเคลื่อนไหวแล้วก็แบบพิมพ์คำต่างๆได้เลยนะครับ ก็คือแบบเท่มากๆแล้วคือแบบผมไม่มี Nitro ด้วยนะคือมันดีมากนะครับบอทตัวนี้นะ ก็ที่ผมบอกนะครับว่าผมแนะนำไม่ใช่เป็นแอดมินอย่างเดียวนะครับ ลองคิดสภาพทุกคนใช้บอทตัวนี้นะครับ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้ลบเต็มไปหมดนะ อันนี้มันจะเห็นแค่เราแต่ว่าแบบเนี่ยพวกอิโมจิเนี่ยมันก็จะขึ้น เต็มไปหมดนะครับผมมันอาจจะแบบลบช่องแชทอะไรประมาณนี้นะโอเค ก็อันนี้เป็นคำสั่งอันที่สองครับก็คือเป็นอิโมจิเหมือนกันแต่ว่าแบบ อาจจะเป็นแบบเรื่องง่ายนะผม แบบอาจจะไม่เยอะเท่าแต่แบบอาจจะเป็นแบบง่ายๆ สมมติเราชอบอะไรเราก็กดเลยประมาณนี้ สมมติผมเอาอันนี้ ก็กดปุ๊บแล้วก็ ก๊อปชื่อมันมาแล้วก็วางแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะปุ๊บ นี่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะ ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มอีโมจิเคลื่อนไหว โดยที่เราไม่มีในตัวนะ ก็ให้ทุกคนมาใช้คำสั่งนี้ครับ upload emote นะปึ๊บ กดวางไป ก็จะมีอีโมจิต่างๆนะครับ คืออีโมจิพวกนี้เราสามารถอัปโหลดเข้าใน Discord เราได้เลยนะ สมมติผมเอาไฟสีเขียวนะ กดปุ๊บ มันจะถามว่า จะให้อัปโหลดเข้า Discord ไหมนะ แล้วก็กด yes ไปปุ๊บ แค่นี้นะผมก็ จะมีเอฟเฟกต์ไฟอยู่ไหนนะ นี่ก็คือเอฟเฟกต์ไฟสีเขียวเนี่ยเห็นปะ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าเราอยากใช้นะครับ เนี่ยปกติเราใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่มีในตัวนะ วิธีการใช้ก็ให้เราไปก๊อปชื่อของไฟตัวนี้มา อันนี้ปุ๊บ ก็เรากดวาง เนี่ยเห็นไหมก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็คือแบบคือมันดีมากนะ คือผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเจ๋งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับใครที่แบบ กลัวแบบว่า member หรือว่าสมาชิกทั่วไปใช้ก็ให้ทุกคนเซตคำสั่งเป็นแบบอะไรก็ได้แบบเฉพาะแอดมินรู้อะครับสมมติผมเซตแบบนี้ ก็ต้องพิมพ์คำสั่งอันนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถ ใช้บอทตัวนี้ได้นะ ผมแนะนำให้ใช้เอาไว้ตกแต่งดิสอ่ะ ก็คือ สมมติเนี่ย ส่วนมากผมก็ใช้ไว้ตกแต่งดิสประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ คือเนี่ยประมาณเนี้ยสามารถเอาไปใช้ตกแต่งดิสแบบเท่ๆได้เลยนะทุกคน ก็คือแบบดีมากๆเลยนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการใช้อิโมจิเคลื่อนไหวนะ ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเข้า Discord ของผมมาเพื่อพูดคุยกับผมได้เลยนะ ก็คือเป็น Discord สำหรับคน เล่นเกมแล้วก็สอบถาม ต่างๆได้นะครับ ในดิสนี้ก็จะมีแบบคนเล่น FiveM Valorant อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีห้องแจกของฟรีสำหรับ คนที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะอาจจะเป็น ReShade พวก mod ต่างๆของ Fivem นะ ใครเข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ